ความกตัญญูมีความสำคัญอย่างไรคะ
มีความสำคัญมาก ความกตัญญูคืออะไร ความกตัญญูคือพื้นฐานของความรัก รู้คุณของผู้ที่มีพระคุณต่อเรา โดยมีพื้นฐานเบื้องต้นเลยคือพ่อแม่ แล้วก็พอเราโตขึ้นก็คือครูบาอาจารย์ โตขึ้นมาอีกก็คือเพื่อนฝูงที่ช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้เราพัฒนาชีวิตทางโลกและทางธรรม พื้นฐานของความรักตรงนี้ถ้าเรารักษาไม่ได้ การปฏิบัติธรรมและทำให้พ้นทุกข์เนี่ยจะยาก ความกตัญญูเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นความรักที่เราได้รับเหมือนกับฟรีๆอ่ะ จากคุณพ่อคุณแม่เราตั้งแต่วัยเด็กๆ แต่เรากลับไปทำลายพื้นฐานของความรักที่แม้กระทั่งให้ได้ฟรีๆเนี่ยเรายังรักษาไม่ได้เลย การควบคุมกายวาจาใจทั้งหมดของการปฏิบัติธรรม ผลของการปฏิบัติธรรมทั้งหมดจะต้องผ่านไปพัฒนาตนให้เกิดความเมตตา เมตตาคือพื้นฐานของการให้ แต่ตัวเราเองยังไม่ได้ให้แม้กระทั่งผู้ที่ให้ความรักเราตั้งแต่ต้นทางเลย ฉะนั้นเราจะกลายไปเป็นผู้ที่ให้ในระดับปลายทางการเป็นผู้มีเมตตา เปี่ยมที่เมตตาและพ้นทุกข์ได้จะยาก ฉะนั้นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีความรักความกตัญญูเป็นพื้นฐานเริ่มจากความกตัญญูจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อนที่มีพระคุณครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรม ทานเนี่ยนะครับคือการให้และการรับ เรารับจากท่านมา เราก็ต้องให้เป็นวัฏจักรของทาน ไม่ใช่รับอย่างเดียวไม่เคยให้ หรือให้อย่างเดียวไม่เคยรับ ทานก็จะไม่เกิด นี่คือพื้นฐานของการเจริญธรรม ทำให้เราพ้นทุกข์ ถ้าขาดความกตัญญูแล้ว ให้นั่งสมาธิทั้งชาติ ความเป็นสมาธิก็เกิดยาก ให้นั่งวิปัสสนาทั้งชาติ ปัญญาก็เกิดยาก รักษาศีลยาก ทำให้ชีวิตวนเวียนกับทุกข์เสมอ ถ้าขาดความกตัญญูนะครับ